สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง penbot นะคะสำหรับวันนี้เพนจะมาสอนการ Import แล้วก็ Export Package นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ Power App นะคะ เพนมาที่ตัว App นะคะ แล้วก็ตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะคะเราคลิกไปนะคะ มันจะมีให้กด Export Package นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราเขียนไว้สัปดาห์ก่อนนะคะที่ใช้การ Navigation Model นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตั้งชื่อไปนะคะ ก็อาจจะพิมพ์ไปเหมือนเดิมก็ได้ว่าเป็น Navigation Model นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ if switch นะคะ โดยที่มี 2 ตัวเนาะที่เอาไปต่อกับ SharePoint แล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่เขียนต่อเข้ากับตัว collection นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเพนจะกด export นะคะ อันนี้ก็จะดาวน์โหลดมาให้อยู่ในตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็สามารถที่จะ open folder นะคะ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอาไป import ใส่ใน tenant อื่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะเพนอยู่ในอีก environment หนึ่งนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัว account developer นะคะ ก็มาที่แอปเช่นกันนะคะ แล้วก็เราจะมากด import canvas apps ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม upload ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะไปเลือกตัวที่เราเพิ่งดาวน์โหลด หรือว่า export ออกมานะคะ ก็กด open ไปเนาะ ก็รออัปโหลดสักครู่นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะเป็น import setup นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้นะคะ เป็น create as new นะคะ แล้วก็กด save นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็กด import นะคะ ตรงนี้ก็บอกว่า all package resource were successful import นะคะ ก็ลองไปดูที่แอปของเรานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่เราใช้วิธีการ import เข้ามาอีกที่tenant หนึ่งนะคะ ก็อันนี้นะถ้าเกิดเราเข้าไป edit นะคะ ก็ตรงนี้นะคะเขาจะบอกว่าตัว SharePoint นะคะที่เขาจะขอ permission นะคะ ก็กด allow ไปนะคะ แต่ว่าในตัวtenant อันนี้นะคะ ก็คือเป็น tenant ของ Microsoft Developer Account เนี่ย มันจะไม่มี SharePoint ที่เราเคยเข้าไปสร้าง title เอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ที่เคยทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เพนใช้ tenant ของช่องเป็นบอทในการบอกว่าให้เอาตัว Gallery อันนี้นะคะ ต่อเข้ากับ SharePoint มันก็จะไม่มีข้อมูลนะคะ มันก็เลยไม่ขึ้นข้อมูลอะไรมาเนาะที่เราเขียนตัว if function เอาไว้นะคะสำหรับการ navigate แล้วก็ตัวที่เป็นอันนี้นะคะที่เป็น switch นะคะ ก็จะไม่มีข้อมูลเช่นกัน เพราะว่าตัว Data SharePoint อันนี้นะคะ เรายังไม่เคยสร้างไว้ที่ tenant ของ Microsoft Developer Account ตัวนี้นะคะ ในขณะที่ตัว collection เนาะก็คือตรงนี้นะคะ เราใช้การต่อเข้ากับ collection อันนี้นะคะ มันก็จะมีข้อมูลอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้วิธีการที่สมมติเพื่อนๆสร้างไว้ที่ tenant บริษัทของตัวเองนะคะแล้วอาจจะเอาไปลงที่tenant บริษัท ABC อย่างนี้เนาะมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้การลิงก์เข้ากับตัว SharePoint เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีตัว solution ก็คือพวก Dataverse นะคะที่เพื่อนๆสามารถที่จะ connect application กับ Dataverse อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ import export แล้วก็ไม่ต้องมาทำตัว data source ใหม่อะไรอย่างนี้เนาะหรือถ้าเกิดใช้ตัว collection นะคะก็ สามารถที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ได้เช่นกันนะคะอันนี้เดี๋ยวเราลองมาซ่อมตัวที่ใช้ data source เป็น SharePoint นะคะก็ในที่นี้เพนไปที่ App Launcher แล้วก็เลือก SharePoint นะคะ สำหรับ Account Developer ตัวนี้เพนยังไม่เคยสร้าง site เนาะอาจจะมีอยู่แค่ site เดียวก็คือตัวนี้นะก็อันนี้ลอง create site ไปก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทเพื่อนๆเปิดสิทธิ์ไว้ให้หรือเปล่านะคะ สมมติอันนี้เพนก็เลือก ใช้ template อันนี้ไปนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ test แล้วก็ กด next นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้เป็น public member ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ในที่นี้นะคะเพนจะสร้าง list ขึ้นมาเนาะแล้วก็เลือกเป็น blank list นะคะ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะคะก็ คราวที่แล้วมันจะชื่อว่า navigation เนาะก็ตั้งชื่อไปว่า navigation นะคะ แล้วก็สำหรับ title ตรงนี้นะคะ ก็ตั้งชื่อตามอันนี้ได้เลยนะคะ ที่คราวที่แล้วเคยสร้างกันไว้นะคะ อันนี้ก็สร้างตัว SharePoint List Title ตามที่เราเคยสร้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวลองมา connect ก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะกด remove นะคะ แล้วก็เดี๋ยว add เข้ามาใหม่นะคะ ก็ไปที่ data add data แล้วก็เลือก SharePoint นะคะ ก็เลือกตัว list ของเราที่ชื่อ navigation แล้วกด connect นะคะ ก็ข้อมูลก็จะมานะคะ แล้วก็ในแอปของเรานะคะคราวที่แล้วเรามีสร้างสกรีนเปล่าๆเอาไว้เนาะว่าเป็น add screen edit screen อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเรากด alternate ที่คีย์บอร์ดนะคะแล้วสมมติอันนี้เพนคลิกว่าจะไปที่ edit screen นะคะเขาก็จะไปที่ edit screen เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เรื่อง navigation model นะคะในเอกสารของ Microsoft ที่การ เราใช้ if switch นะคะ อันนี้เป็น if อันนี้เป็น switch นะคะ โดย 2 อันนี้ต่อเข้ากับ SharePoint ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ การ import แล้วก็ export package นะคะ ก็ถ้าต่อกับ SharePoint อาจจะต้องมาสร้าง SharePoint ใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ collection เนี่ย ก็คือสามารถใช้งานได้เลยเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองกด alternate ที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่ view screen เขาก็จะมาที่ view screen นะคะ ก็สำหรับการ import export package Power App นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับตัว Power Automate ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก PenBot กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ